สิ่งแวดล้อมกันมั่งนะครับการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น
ค่ะ
ทำคนเดียวไม่ได้นะมันต้องเกิดจากความร่วมมือของทุกๆฝ่ายด้วยนะครับไปกันเถภูเก็ตนะครับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับการจัดวางท่านลงเกาะตัวอ่อนปะการังแบบ
ค่ะ
ทรี ดี Printing Solution นะครับเตพื้นที่อ่าวสยามเกาะราชาใหญ่จังหวัดภูเก็ตครับ ไปเลยบรรยากาศกันนะครับนี่คือบรรยากาศที่ว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้รวมกับ เอส ซี จี ครับโดย ซี แพ็ค Green Solution ดำเนินการจัดวางวัสดุท่านลงเกาะตัวอ่อนปะการัง ทรี ดี Printing จำนวน แปดสิบแปด ชุดครับในบริเวณแนวปะการังที่เสื่อมโทรมพื้นที่อ่าวสยามเกาะราชาใหญ่จังหวัดภูเก็ตโดยได้รับมอบวัสดุท่านลงเกาะตัวอ่อนปะการังจากบริษัทไทยยูเนียนภายใต้โครงการรักทะเลในการจัดวางหุ้นนี้นะครับก็มีผู้บริหารของบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนบริษัท เอส ซี จี และก็มีอาสาสมัครนักดำน้ำผู้ประกอบการในพื้นที่เกาะราชาใหญ่นักดำน้ำอาสาสมัครชาวต่างชาตินะครับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมาเข้ารวมกันไล่คนเลยครับ
ค่ะสำหรับพื้นที่แนวปะการังเกาะราชาใหญ่อ่าวสยามจังหวัดภูเก็ตเนี่ยค่ะมีประมาณห้าสิบรายจากการสำรวจสภาพโดยทั่วไปในไล่พื้นที่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะพบว่ามีสภาพเสื่อมโทรมบางบริเวณก็เสียหายสูญเสียพื้นที่อย่างถาวรเหลือแต่ผืนทรายซึ่งก็มาจากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวดำน้ำการทิ้งสมอเรือและการฟอกของปะการังตามธรรมชาติและสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ยากค่ะที่ผ่านมากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็ได้ดำเนินการฟื้นฟูปะการังทางการปลูกปะการังและการจัดวางฐานลงเกาะรูปแบบต่างๆเช่นรูปโดมสี่เหลี่ยมหรือการวางอิฐบล็อกในพื้นที่ได้พ้นเป็นที่น่าพอใจค่ะ
และก็ในวันนี้นะครับเป็นที่น่ายินดีเพิ่มเติมด้วยนะเทวาบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนได้ให้การสนับสนุนงบประมาณดำเนินการนะครับและก็ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตบริษัทก็จะสนับสนุนดำเนินการต่อเนื่องเลยนะครับไม่ใช่แค่นี้นะดำเนินการต่อไปอีกสามปีนะครับจากปีนี้เป็นต้นไป
อืมค่ะ
ร่างการจัดวางหุ้นนี้คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งปีครับปะการังก็จะเริ่มลงกอแต่ว่าปันพรื้ก็ตามร่างการจัดวางหุ้นนี้ก็จะมีกิจกรรมข้องกลมอย่างต่อเนื่องโดยนักดำน้ำอาสาสมัครในพื้นที่ก็จะมีการเก็บเศษชิ้นส่วนปะการังเทว่าแตกหักตามพื้นที่และก็ยังมีชีวิตนะครับไปติดบนท่านนี่แหละที่เรียกว่าเป็นการปลูกปะการังก็จะช่วยให้ท่านเหล่านี้มีปะการังลงเกาะและก็จะปกคลุมวัสดุได้เร็วมากขึ้นนะครับโดยจะมีการติดตามเป็นระยะต่อไปนะครับ
อืมค่ะธรรมชาติก็สร้างความสวยงามให้เราเราก็ต้องช่วย
ครับ อืม อืม อ่า
ดูแลกันด้วย
อาจจะต้องช่วยกันนะครับสมาชาติทำเราก็ทำกันหลังๆเราก็จะเห็นการทิ้งอะไรหลายๆอย่างเหมือนรถทั้ง
อืม
ที่มันปลดประจำการแล้วอะไรแบบเนี้ยลงไปให้เป็นท่านคล้องปะการังพอปะการังกอปุ๊บปลาก็มา
เรือด้วย ค่ะ
นะ